สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องอารีบาบา Channel เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับทุกคน วันนี้ พาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้านเดอะทัชนะครับ งามวงวาน ยี่สิบห้า นะครับผม งามวงวานซอย ยี่สิบห้า นะครับผม เรามาอยู่ที่โครงการเดอะทัช นะครับ อันนี้เป็น บ้านลูกค้านะครับผม วันนี้มาในส่วนของงานติดตั้ง ติดตั้งจานดาวเทียมนะครับทุกคน งานติดตั้งจานดาวเทียมนะครับผม อันนี้ภาพบรรยากาศโครงการนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ในส่วนของอุปกรณ์ที่เรา มาติดตั้งวันนี้นะครับ ผมเป็นชุดจาน พี เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เราก็จะติดตั้งบน ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านนะครับผมคุณมดได้ ผมได้ทำการเอาขามาให้ช่างเชื่อมไว้นะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ ลูกค้าก็ทำการให้ช่าง ประจำนะครับผมมาเชื่อมขาเราก็มาติดตั้งจาน จานส่วนจานแดงคือเราจะต้องถอดออกนะครับทุกคน คือรับสัญญาณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมฝนตกดูไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็มา ติดตั้งจานชุดนี้นะครับ เดี๋ยว ถ่ายดูในส่วนของ ตำแหน่งจานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับทุกคน เราก็ต้อง safety ตัวเองนะครับ เพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับผมวันนี้ หลังจากที่ให้เจ้าของบ้านให้ช่างประจำนะครับผมเชื่อมขาไว้ เป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาทำการ เอาจานขึ้นติดตั้งแทนจานสีแดงนี้นะครับ วันนี้เป็นการ safety ตัวเองนะครับผมบันไดป้องกันลื่นไถลนะครับ บันไดเพราะว่าพื้นมันเป็นกระเบื้องนะครับ โอเค ตำแหน่งจานเราก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาจานขึ้นไปนะครับติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะถ่าย คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากที่เราประกอบ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ จานที่เราเอาขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้จานทูตรงนี้ก็ ถอดออกนะครับ จานตัวนี้ที่เราติดตั้งไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งงาน เก็บอุปกรณ์กับออฟฟิศนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป นะครับผมสวัสดีครับ